เช็คด่วนเลยนะคะ ถ้าใครมีอาการ 7 อย่างดังต่อไปนี้นะคะ ให้สงสัยไว้เลยว่าคุณอาจจะติดเชื้อโควิด -19 แล้วก็ได้นะคะ ค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ เชื้อไวรัสโคโรนานะคะ ก็ได้ระบาดขึ้นในประเทศไทยนะคะ คนติดเชื้อหลักพันขึ้นนะคะ แล้วก็มีเสียชีวิตทั้ง 10 กว่า 20 กว่าคนทุกวันนะคะ วันนี้วันที่ 8 พฤษภาคม 2564 นะคะ เพราะฉะนั้นเรามาสังเกตกันดีกว่าค่ะว่าเรามีอาการ7อย่างนี้ไหมคะ 1นะคะก็คือ มีอาการไข้หนาวสั่นนะคะ ปกติร่างกายคนเรานะคะจะอุณหภูมิอยู่ที่ 36-37.5 องศา คือถ้าเกิน 37.5 องศาขึ้นไปแล้ว นั่นหมายความว่าคุณเริ่มมีไข้แล้วค่ะ แล้วก็ ตอนนี้นะคะเรามีความจำเป็นนะคะที่จะต้องมีตัววัดอุณหภูมิ ของอุณหภูมิไข้อะค่ะ เพื่อที่จะทราบนะว่าเรา มีอุณหภูมิเกินแล้วเป็นไข้หรือเปล่านะคะ แต่ถ้ามีอาการเป็นไข้แล้ว คุณหมอแนะนำเลยว่าให้ทานยาพาราเซตามอลนะคะ บรรเทาอาการนะคะ แล้วก็ให้เช็ดตัวเพื่อลดอุณหภูมิของร่างกายนะคะ ถ้าไม่ดีขึ้นสังเกตอาการต่อไปค่ะ อาการที่2ก็คือมีอาการไอเจ็บคอนั่นเองนะคะ ไอจะมีไอแบบแห้งๆ ไอแบบมีเสมหะหรือไอแบบไหนก็แล้วแต่ ถ้าไอถี่ขึ้นไอบ่อยขึ้นเนี่ยนะคะ ให้ สงสัยไว้เลยว่าเราอาจจะติดเชื้อไวรัสโควิด -19 แล้วก็ได้นะคะ เมื่อไอแล้วก็ต้องมีเจ็บคอถูกไหมคะ ถ้าเจ็บคอมากๆทำยังไงดีคะ ก็คือให้ดื่มน้ำอุ่นนะคะ ปริมาณเยอะหน่อยนะคะ เพื่อที่จะไป ล้างไป ระบายเสมหะในลำคอนะคะ 4 เลยนะคะก็คืออาการหอบเหนื่อยง่ายค่ะ ปกติเราทำงานโดยปกติเดินขึ้นเดินลงบันไดหรืออะไรก็ตามนะคะ เราปกติเราไม่เหนื่อยเลย แต่ว่าเราถ้าเกิดเรารู้สึกเหนื่อยขึ้นมากๆเนี่ย ให้สงสัยไว้เลยค่ะว่าคุณอาจจะได้รับเชื้อมาแล้วก็ได้นะคะ ข้อที่ 5 เลยนั่นก็คือ การมีตาแดงตาอักเสบนะคะ สู้แสงไม่ได้นะคะ ให้เรา สงสัยไว้เลยว่าอาจจะเป็นเชื้อโควิด -19 มันอาจจะแยกออกยากนิดนึงนะคะว่า เป็นตาแดงเกิดจากตาแดงปกติ หรือว่าตาแดงที่แบบมีเชื้อไวรัสว่ามีเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะ ก็คือจะต้องสังเกตอาการร่วมกันหลายๆอย่างนะคะ ต่อไปข้อที่ 6 นะคะ ก็คือ มีผื่นขึ้นตามตัวนะคะ มีผื่นไม่ว่าจะเป็นผื่นแบบ เป็นจุดเป็นจ้ำนะคะ ส่วนใหญ่จะขึ้นที่พบผู้ป่วยนะคะ ส่วนใหญ่จะขึ้นที่ตามนิ้วมือนิ้วเท้านะคะ แต่ว่าก็อาจจะขึ้นในส่วนอื่นได้นะคะ อาจจะขึ้นเป็นปื้นๆเหมือนลมพิษ หรือว่าอาจจะเกิดขึ้นเป็นเส้นบางๆเล็กๆ อันนี้ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นกระทันหัน เราต้อง สงสัยนะคะว่าเราอาจจะติด ต่อไปข้อที่7นะคะก็คือมี จมูกไม่ได้กลิ่นนะคะ และถ้าโดยปกติแล้วเราจะได้กลิ่นอาหารถูกไหมคะ แต่ถ้าเราไม่ได้กลิ่นอะไรเลย อยู่ๆเป็นขึ้นมาเนี่ย ให้สงสัยทันทีค่ะว่าเราอาจจะติดเชื้อโควิด -19 เข้าไปแล้วก็ได้นะคะ ยังไงก็สังเกตอาการโดยรวมนะคะว่า คือบางคนไม่แสดงอาการนะคะที่ติดโควิดระลอกใหม่นี้นะคะ ก็คือพยายามสังเกตหลายๆอาการว่า เรามีข้อใดข้อหนึ่งหรือเปล่านะคะ แล้วก็ถ้าสงสัยให้รีบไปพบแพทย์เลยค่ะ แต่ก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ ล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็ ออกนอกบ้านนะคะ ให้สวมแมสนะคะ ให้ดูแลตัวเองที่สุด สรุปนะคะ มี 7 อาการที่บอกมาแล้วนะคะ ก็คือจะมี 1 มีไข้ตัวร้อนนะคะ หนาวสั่นนะคะ อุณหภูมิร่างกายเกินกว่า 37.5 องศานะคะ แล้วก็ 2 มีไอจะไอแห้งๆ ไอมีเสมหะ น่าสงสัยทั้งนั้นเลยนะคะ 3 ก็คือเจ็บคอนะคะ 4 หอบเหนื่อยง่าย 5 มีอาการตาแดงนะคะ 6 มีผื่นขึ้นตามตัว 7 จมูกไม่ได้กลิ่นนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ พอมาถึงตรงนี้พอจะรู้หรือยังคะว่าอาการตัวเองมีแบบไหนบ้าง ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ